สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube ช่องกันอนุรักษ์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมอาจารย์พลนะครับ เห็นมีกะลาตาเดียวค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย อาจารย์ ทำไมถึงเก็บกะลาตาเดียวครับ
คือ ในสายวิชา โหราศาสตร์ที่ผมสอนอยู่เนี่ย นะวิชาทักษะยุคเนี่ย เจ้าของวิชาคือพระราหู
อืมครับ
นะฮะ ก็เลย เก็บกะลาตาเดียวและกะลามหาอุดที่แกะสลักเป็นรูปพระราหูนะครับ ที่เก็บไปเยอะนะฮะก็มีหลายสิบลูกนะฮะอันนี้เป็นบางส่วน
ครับ
ก็เผื่อลูกศิษย์ลูกหาเขาจะเอาไปบูชา นะครับ ก็ ในเรื่องโดดความโดดเด่นของอิทธิฤทธิ์ นะฮะ กะลาตาเดียวนี่ก็ถือว่าโภคทรัพย์
ครับ
แล้วมหาอุดนี่ก็เพิ่มในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ กับความ คงกระพันชาตรีเข้าไปด้วยนะฮะ
อืม ครับว่าการแกะเนี่ยค่อนข้างที่จะประณีตมากนะฮะกว่าจะได้แต่ละรูปเนี่ย
ใช่ครับ
มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะรูปราหูรูปยัน
ครับ
นะครับ
คือลักษณะ
พุทธศิลป์สวยงาม
ความเก่านะฮะความเก่านี่ถือว่าโอเคนะฮะน่าจะอายุเป็นร้อยปีนะครับ ลักษณะทองที่ลงไว้
ทองนี่ก็คือซึม
นะฮะ ซึมเข้าไปในเนื้อแล้ว
เก่ามากนะทองนี่นะ
นะครับ กะลานี้ก็จะมีสองแบบนะ มีกะลาตัวผู้
อ๋อ
กับกะลาตัวเมียนะฮะ
อืมครับ
กะลาตัวผู้เขาให้ดูที่สาแหลกสาแหลกคือตรงก้นเนี่ยฮะจะมีจะมีสามแฉก
ตรงก้นนี้ อ๋ออย่างเงี้ยสามแฉกใช่ไหมครับ
ครับจะมีสามแฉก
สามแฉกเนี่ย
ส่วนตัวเมียจะมีสองแฉก แต่ของผมนี่ยังหาไม่เจอว่าตัวเมียอยู่ตรงไหนนะครับ
อืม
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็สามแฉกนั้นเลยใช่ไหมฮะ
อ่าบางคนก็สะสมไว้คู่หนึ่ง
อืม
นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นศิลปะที่มีการฉลุ นะฮะ ฉลุก็ถือว่าโอเคนะลักษณะกะลาแบบนี้เป็นกะลามหาอุดนะฮะ
อืม
สังเกตดูไม่มีรูนะฮะ ไม่มีรู
อ๋อ
กะลามหาอุดส่วนกะลาตาเดียวก็จะมีรูเดียวรูน้ำออกนะฮะ กะลามหาอุดก็คือไม่มีรู
ไม่มีรูตรงข้างบน
ครับไม่มีรูมีแต่ตา
อ๋อ
ไม่มีรูนะครับ
หมาอุด นะครับ ครับผมแล้วพุทธคุณ มันด้านไหนครับ
ก็เรื่องโภคทรัพย์
โภคทรัพย์แล้วก็น่าจะป้องกันคุณไสยอะไรด้วย
ครับ ใช่ครับเพราะว่าสมัยก่อน แม้กระทั่งแม้กระทั่งกะลาแกะ ที่เราห้อยกันของวัดน้อยอะไรก็เวลาป้องกันคุณไสยเวลาดวงตกอะไรนะ
ครับ อืม
แต่ถ้าเราบูชาเป็นลูกก็ก็โอเคนะฮะ เวลาใครมีก็เอาขึ้นพานบูชาไปก็จะมีพระคาถาสวดด้วยนะฮะก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตก็มีอยู่
อืมครับ
นะเป็นสุริยันจันทรา ที่พระคาถาสวดพระราหูนะครับ
ครับ พุทธพุทธศิลป์สวยมากว่า
ครับ
กว่าจะทำได้แต่ละรูปนี่รายละเอียด
บางองค์บางลูกนะฮะ
เยอะมากครับ
บางโลกเนี่ย มีเป็นกะลามหาอุดแต่มีของอยู่ข้างใน
อืม
นะฮะ มีลูกศิษย์ผมที่เขามี มีเส้นในเรื่องนี้เขาบอกว่า เห็น การที่มีของอยู่ข้างในเนี่ยคือมีเขา ใช้พระคาถาอาคมแล้วตบเข้าไป
อ๋อแล้ว
ตบของเข้าไปนะครับ
อืม
อันนี้ ก็จริงเท็จยังไงก็ต้อง
อืม
แล้วแต่ความเชื่อนะฮะ
นี่ชาวต่างชาติชอบ
ไม่แน่ครับไม่แน่
อ๋อ คนไทยเนี่ยนะ
แต่คนไทยนี่บางคนเขาเล่นแม้กระทั่ง เป็นกะลาธรรมดาไม่มีแกะเขาก็เล่นนะฮะครับ
อืมครับ ก็ สวยงามนะครับแล้วก็
ครับ
พุทธคุณอาจารย์เคยให้คนที่จับพลัง ไปจับไหมครับบอกไป
อันนี้ยังยังไม่เลยครับ
ยังใช่ไหม อ๋อฮะก็เล่นกัน ในกลุ่ม คนที่เล่นกันแล้ว
ก็ ส่วนมากก็จะเล่นกันในเฉพาะกลุ่มนะฮะ
นะครับ
ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังเป็นของที่แปลกเป็นของทนสิทธิ์
ครับ
นะฮะ
เครื่องราง
ครับ
นะครับ โอเค
ก็มีไว้ สะสมไว้หลายสิบลูกเหมือนกันนะครับ ของแบบนี้มันอยู่ที่จังหวะนะบางทีไม่ไม่ออกมาเลยก็ไม่มีไม่เห็นนะ
อืมครับ
บางทีเจอก็เจอเป็นร้อยลูก
อ๋อ
ถ้ามี มีเงินพอก็ต้องเช่าหมดเหมือนกันเพราะของชอบนะครับ
ความหาไม่ค่อยได้นะ
ครับ
นะ อืมครับ ครับก็สวยงามนะครับแล้วก็พุทธศิลป์สวยงาม
ครับ ครับ
โอเคครับก็ได้ความรู้พอสมควรนะครับก็ขอบคุณอาจารย์
ครับครับ
พลมากนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ